อ่ะก็ตอนนี้ถึงเวลากลับลงไปที่ที่นาลุงพลแล้วนะครับ นะ กินขนมนะฮะ แล้วก็ นี่สไปซ์ครับสไปซ์ ฝนหยุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ กลับมา เดิมนะครับแต่ว่ารู้เลยว่าที่นาลุงจะเป็นยังไงคือเละ <laughs> เละเป็นขี้ตมนะครับเพราะว่า เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนแล้วตอนเช้าก็ตกอีกตอนที่ผมลงไปช่วงอ่า เก้าโมงก็ตกอีกนะฮะก็นั่ง ประชุมกันแล้วก็ฝนตกนะฮะ แล้วคราวนี้ตกอีกรอบหนึ่งตอนเที่ยงนะฮะที่กลับขึ้นมากินข้าวนะฮะ
ร้อยสามสิบบาท
ครับผมนะฮะ
ห้าสิบนะ
พา พาแอดนุกกี้มาซื้อรองเท้านะครับเป็นรองเท้าบูทนะครับ เพราะว่าของนุก มีเคยมีอันนึงแต่ว่าโดนไข่นุ้ยกัดนะฮะอยู่ที่บ้านนะครับไข่นุ้ยกัดเล่นนะครับก็เลยต้องซื้อให้ ต้องซื้อให้ใหม่เพราะว่าจะไปใส่ผ้าใบไม่ได้ครับ เจ้าเจ้าใส่ผ้าใบช่วงนี้ไม่ได้ที่นาลุงเพราะมันเป็นขี้ตมนะฮะเจ้าต้องต้องมีรองเท้าบูทนะฮะแอดก็ยังมีนะครับ ผมถือมาจากบ้านเพราะว่าของผม ยังใช้ได้อยู่ก็เลยไม่ได้ซื้อใหม่นะครับนะก็เซฟไปได้คู่หนึ่งนะฮะ ก็เอาไว้ท้ายรถตอนนี้มันเป็นมีแต่ขี้ตมเต็มเลย คือเอาไว้ท้ายรถได้เพราะว่ามีถุง เอาถุงหิ้วใส่มาด้วย มันเปื้อนก็อยู่มันเปื้อนอยู่ที่ถุงหิ้วมันก็ไม่เปื้อนรถนะครับ ก็ไว้ท้ายรถเดี๋ยวไปถึงนาลุงแล้วก็ เปลี่ยนรองเท้าแตะใส่รองเท้าบูทนะครับแล้วก็ไปโดยไปลุยงานกันต่อนะฮะงานมัดผ้า นะครับ ผ้าใบสีฟ้านะครับที่บริเวณรอบนะฮะนาลุงนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเผื่อลงไปก็ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะครับพอดีแอดลงไปช้านิดนึงเนาะ เดี๋ยวลงไปลุยงานกันต่อครับ ระวังมือ มาดูครับแอดนุกกี้ไม่สามารถปิดประตูบานนี้ได้นะครับเพราะว่ามันแน่นนะครับ เหยียบก็ไม่ลงมันต้องใช้แรงผู้ชายนะครับ นี่เหยียบไม่ลง เอามือออกเอามือออก มันมันค่อนข้างฝืดนิดนึงนะครับ มันฝืด นกจะปิดไม่ได้ครับ เปิดนะเปิดได้ ปิดไม่ได้
เปิดได้มันขึ้นได้แต่ตอนลงนะมันแบบมันฝืด
อืม แดงเฝ้าบ้านนะ
ผู้หญิงไม่ได้
เข้าใจไหมอืม อืมเฝ้าบ้านเด้อเออเนี่ยแหละ ฮะ เดินทางต่อนะครับ เมื่อกี้ลืมของนะฮะ ต้องกลับมาเอาของที่ห้องนะครับ นะ เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวไปลุ้นกันในคลิปหน้านะครับ ทุกท่านนะฮะ อ่ะเดินทางกันต่อ ระวังมือ มาดูครับแอดนุกกี้ไม่สามารถปิดประตูบานนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันแน่นนะครับ เหยียบก็ไม่ลง มันต้องใช้แรงผู้ชายนะครับ เหยียบไม่ลง
ไม่ลงอ่ะมัน
เอามือออก เอามือออก มันมันค่อนข้างฝืดนิดนึงนะครับ มันฝืด นกจะปิดไม่ได้ครับ เปิดนะเปิดได้ ปิดไม่ได้
เปิดได้มันขึ้นได้แต่ตอนลงนะมันแบบมันฝืด
อืม แดง เฝ้าบ้านนะ
ผู้หญิงไม่ได้
เข้าใจไหม อืม อืมเฝ้าบ้านเด้อเออเนี่ยแหละ ฮะ เดินทางต่อนะครับ เมื่อกี้ลืมของนะฮะ ต้องกลับมาเอาของที่ห้องนะครับ นะ เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวไปลุ้นกันในคลิปหน้านะครับ ทุกท่านนะ ภารกิจด้านหน้ายังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือครีมหาย นะ อึ๊บมา เดี๋ยวไปหาพี่พันธุ์ก่อนนะ เดี๋ยวเอาของก่อนนะครับ ไม่มีน้ำกินเลยอ่ะ ผมก็ลืมเอากระติกมานะครับ ไปหาลวดกัน ไม่ใช่ หาครีมกัน เดี๋ยวไปทำงานกันต่อครับ